เรือนไม้สักหลังเก่าทรุดโทรมยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางดงไม้ที่เลื้อยพันจนแทบกลืนกิน มันยืนหยัดอยู่ณริมหมู่บ้านที่ผู้คนต่างก็พากันหลีกเลี่ยง บางก็ว่าเรือนนี้มีเจ้าที่แรงกล้า บางก็ว่ามีผีสตรีผมยาวกรีดร้องโหยหวนยามค่ำคืน แต่ที่แน่ชัดคือไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในรอบหลายสิบปี บางคนเล่าว่าเห็นเงาร่างหญิงสาวปรากฏที่หน้าต่างชั้นสองในคืนเดือนมืด บางก็เล่าว่าได้ยินเสียงเพลงเก่าคร่ำครวญลอยมาตามลมในวันที่ฟ้าหม่น แผ่นป้ายไม้หน้าประตูรั้วที่ผุพังจนแทบอ่านไม่ออก บอกเพียงว่าเรือนพฤกษา เรื่องราวที่เล่าขานกันมาปากต่อปากนั้น ฟังดูเหลือเชื่อ แต่กระนั้นก็ไม่มีใครคิดจะท้าทาย หรืออย่างน้อยก็จนกระทั่งชายหนุ่มนักสำรวจเรื่องราวเหนือธรรมชาติผู้หนึ่ง นามว่าธนิน เขามักจะใช้เวลาช่วงวันหยุดออกตามหาเรื่องเล่าลึกลับ เพื่อบันทึกและหาคำตอบให้กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจเอื้อมถึง ความสงบนิ่งที่น่าสะพรึงของเรือนพฤกษาได้ดึงดูดธนินเข้ามาอย่างไม่อาจต้านทาน เขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางงมงายเสียทั้งหมด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเรือนเก่านี้ มันแตกต่างจากที่อื่นใดที่เขาเคยไปสัมผัสมา เขามาถึงเรือนแห่งนี้ในช่วงบ่ายคล้อย แสงแดดสีส้มอ่อนๆสาดกระทบเรือนเก่าที่ดูเหมือนกำลังรอคอยใครบางคนมานานแสนนาน ประตูรั้วไม้สักที่ผุพังอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องการแรงงัดใดๆ ธนินก้าวผ่านเข้าไปอย่างช้าๆ หัวใจเต้นระรัวในความตื่นเต้นปนหวาดหวั่น กลิ่นของไม้เก่าที่ชื้นและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณทางเดิน ความเงียบที่ปกคลุมอยู่นั้นหนักอึ้งจนเขารู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นดังอยู่ในโสตประสาท ราวกับว่าเวลานั้นได้หยุดนิ่งไปพร้อมกับลมหายใจของคนที่เคยอาศัยอยู่ในเรือนแห่งนี้มานานหลายทศวรรษ เขาเดินลัดเลาะผ่านสวนที่รกร้าง ปล่อยให้เถาวัลย์เกี่ยวพันขาเป็นบางครั้ง เขามองเห็นบานหน้าต่างไม้เก่าที่ถูกปิดตายด้วยความเงียบงัน บางบานเผยอเล็กน้อย เผยให้เห็นความมืดมิดภายใน ราวกับดวงตาที่จ้องมองมาอย่างว่างเปล่า ธนินก้าวขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกก้าวที่ย่างเหยียบ บานประตูหน้าเรือนทำจากไม้เนื้อแข็งสีดำทะมึน มีกุญแจเหล็กเก่าสนิมกลางคล้องอยู่ ธนินไม่จำเป็นต้องงัดแงะสิ่งใด ประตูนั้นเพียงแค่ดันเบาๆ ก็เปิดออกอย่างง่ายดาย เสียงดังเอียดอาร์ตคลางยาว ราวกับเสียงถอนหายใจของเรือนหลังเก่า ภายในเรือนนั้นมืดสลัว แสงแดดที่เล็ดลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่างที่ถูกบดบังด้วยฝุ่นหนาและใยแมงมุม ดูริบหรี่ราวกับจะดับมอดลงได้ทุกเมื่อ ธนินก้าวเข้าไปในห้องโถงกว้าง ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย ไม่ได้มาจากอุณหภูมิภายนอก แต่เป็นความรู้สึกที่มาจากข้างในเรือนแห่งนี้ ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังโอบล้อมเขาไว้ ธนินหยิบไฟฉายขนาดเล็กจากกระเป๋า เปิดส่องนำทางไปรอบๆ ภาพที่เห็นคือเฟอร์นิเจอร์ไม้สักโบราณที่ถูกผ้าคลุมสีขาวซีดปกคลุมเอาไว้ ราวกับพิพิธภัณฑ์ที่ถูกทิ้งร้าง มีฝุ่นหนาเตอะจับอยู่ทุกอณู บ่งบอกว่าที่นี่ถูกทอดทิ้งมานานหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจคือ ความสมบูรณ์ของข้าวของเครื่องใช้เหล่านั้น ทุกอย่างยังคงถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ราวกับว่าเจ้าของเรือนเพิ่งจะจากไปเมื่อวันวาน และพร้อมจะกลับมานั่งจิบชาที่เก้าอี้หวายตัวโปรดได้ทุกเมื่อ ธนินเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ผ่านห้องรับแขกที่มีชุดโซฟาบุผ้าไหมสีแดงเข้มซีดจาง ห้องรับประทานอาหารที่มีโต๊ะไม้สักขนาดใหญ่ประดับด้วยจานชามกระเบื้องเคลือบที่ยังคงวางเรียงรายอยู่ เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิที่ลอยมาตามลม ราวกับว่ามีใครเพิ่งจะนำดอกไม้สดมาวางไว้ ทั้งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆในเรือนแห่งนี้มานานนม ธนินเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง เสียงบันไดดังเอียดอาร์ตเหมือนเสียงประท้วงที่ทนแบกรับน้ำหนักมาหลายร้อยปี ชั้นสองมีห้องนอนหลายห้อง ธนินเลือกที่จะเข้าไปในห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องนอนหลัก ห้องนั้นกว้างขวางกว่าห้องอื่น มีเตียงไม้สักขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง มุ้งโปร่งบางสีขาวขุ่นที่เคยสะอาดยังคงห้อยระย้ายอยู่รอบเตียง บนโต๊ะเครื่องแป้งไม้เนื้อดี มีกระจกบานใหญ่ที่ฝุ่นจับหนาเตอะจนมองไม่เห็นเงาสะท้อน ธนินหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดฝุ่นบนกระจกออกช้าๆ ภาพที่ปรากฏคือใบหน้าของเขาเอง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เขากลับเห็นเงาร่างของหญิงสาวผมยาวสีดำในชุดไทยโบราณสีอ่อนๆวูบผ่านไปด้านหลัง เขารีบหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบสิ่งใด มีเพียงความว่างเปล่าที่รอคอยอยู่ ธนินส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ คิดว่าตัวเองคงจะตาฝาดไปเอง ความล้าจากการเดินทางและบรรยากาศอึมครึมของเรือนอาจทำให้เขารู้สึกแปลกๆไปได้ เขากวาดสายตาไปรอบๆห้อง และสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับหีบไม้ขนาดเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง หีบนั้นดูเก่าแก่และงดงาม มีลวดลายสลักอย่างประณีต ธนินค่อยๆเปิดมันออก ภายในหีบมีเพียงสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่ปกทำจากผ้าไหมสีซีดจาง
และมีปากกาก้านขนนกที่แห้งกรังวางคู่กัน ธนินหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เปิดออกดูอย่างช้าๆ ตัวอักษรลายมือหวัดๆที่เขียนด้วยหมึกสีดำซีดจาง บรรยายถึงชีวิตของสตรีผู้หนึ่ง นามว่าคุณหญิงมาลี เธอเป็นเจ้าของเรือนแห่งนี้ บันทึกเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน บรรยายถึงความรักที่เธอมีต่อชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าขุนภักดี ผู้ที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมารับเธอไปอยู่เคียงข้าง หลังเสร็จสิ้นภารกิจราชการที่ชายแดน บันทึกนั้นเต็มไปด้วยความหวัง ความคิดถึง และถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่เธอมีต่อชายผู้เป็นที่รัก คุณหญิงมาลีเขียนบันทึกด้วยความรักในทุกๆหน้า และทุกๆหน้าที่พลิกผ่าน ธนินก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่หลั่งไหลออกมาจากตัวอักษรเหล่านั้นอย่างชัดเจน ราวกับได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและโหยหา ธนินอ่านต่ออย่างตั้งใจ วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า คุณหญิงมาลีก็ยังคงรอคอยการกลับมาของคุณภักดี เธอเฝ้ารอด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น เธอเตรียมเสื้อผ้าชุดใหม่ จัดเตรียมเรือนให้พร้อมต้อนรับการกลับมาของเขาเสมอ แต่แล้วเวลาผ่านไปคำมั่นสัญญานั้นก็เลือนหายไปพร้อมกับเงาของคุณภักดีที่ไม่มีวันกลับมา บันทึกของเธอเริ่มเปลี่ยนไป จากถ้อยคำแห่งความรัก เป็นความทุกข์ระทม ความผิดหวัง และความเดียวดาย จนกระทั่งหน้าสุดท้าย ตัวอักษรเหล่านั้นก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง และความสิ้นหวังที่จมดิ่งลงไป ธนินสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่จับใจของหญิงสาวผู้เฝ้ารอ เขาหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง และคราวนี้เขาก็เห็นเงามืดจางๆของคุณหญิงมาลีปรากฏอยู่ด้านหลัง เธอมีดวงตาที่เศร้าสร้อย ผมยาวสยาย ใบหน้าซีดเสียว และน้ำตาที่ไหลริน เงาของเธอไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาจินตนาการ แต่กลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอ้างว้าง ธนินรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาวางสมุดบันทึกอย่างช้าๆ แต่ก็ไม่ได้หลบหนีหรือกรีดร้อง เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ออกมาจากเธอ ธนินหยิบไฟฉายส่องไปที่โต๊ะเครื่องแป้งอีกครั้ง เขามองเห็นลิ้นชักเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งเขาไม่ได้สังเกตเห็นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังนำพาเขาไปที่นั่น ธนินดึงลิ้นชักนั้นออก ภายในมีกล่องไม้เล็กๆซ่อนอยู่ กล่องนั้นดูเก่าแก่กว่าหีบสมุดบันทึกเสียอีก เมื่อเปิดออก ภายในมีล็อกเก็ตเงิน รูปไข่ที่สลักลวดลายงดงาม และมีจดหมายเก่าๆฉบับหนึ่ง ที่ห่อหุ้มด้วยผ้าไหมสีชมพูซีดๆธนินหยิบล็อกเก็ตขึ้นมาดู มันเปิดออกได้ ภายในมีรูปถ่ายจิ๋วของชายหนุ่มในชุดข้าราชการโบราณ เขาคือขุนภักดีอย่างไม่ต้องสงสัย ใบหน้าของเขายังคงอ่อนเยาว์และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ธนินค่อยๆ คลี่จดหมายออกอย่างระมัดระวัง เนื้อกระดาษเก่าเปราะบางราวกับจะแตกหักได้ทุกเมื่อ ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกสีดำซีดจางเช่นเดียวกับสมุดบันทึกปรากฏขึ้น เขาเริ่มอ่านออกเสียงอย่างช้าๆ เพื่อให้ได้ยินถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจดหมายนั้น มาลีที่รัก พี่กำลังจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ชายแดน มิอาจอยู่เคียงข้างเจ้าได้ในห้วงยามนี้ หัวใจของพี่เจ็บปวดเหลือเกินที่ต้องจากนางอันเป็นที่รัก พี่ขอให้เจ้าจงเข้มแข็งและรอคอยการกลับมาของพี่ พี่สัญญา พี่จะกลับมาหาเจ้าให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างเรือนรักและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเจ้าไปตราบจนลมหายใจสุดท้าย ได้โปรดเถิดมาลี ได้โปรดรอคอยพี่ คุณภักดี ธนินอ่านจดหมายจบลง เสียงสะอื้นอันแผ่วเบาของใครบางคนดังขึ้นในความเงียบงัน เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่จางหายไป และกลิ่นดอกมะลิที่หอมฟุ้งขึ้นมาแทนที่ ธนินเงยหน้าขึ้นมองกระจกอีกครั้ง เงามืดของคุณหญิงมาลีปรากฏชัดเจนกว่าครั้งใด เธอไม่ได้สะอื้นไห้อีกแล้ว แต่กลับมีรอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้า น้ำตาที่เคยไหลรินแห้งเหือดไปแล้ว ดวงตาที่เคยเศร้าสร้อยกลับเปล่งประกายแห่งความสงบ มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและความสุขที่รอคอยมานานนับร้อยปี ธนินเข้าใจแล้ว คุณหญิงมาลีไม่ได้รอคอยการกลับมาของคุณภักดีอีกต่อไป แต่เธอรอคอยใครสักคนที่จะมาค้นพบความจริงของเธอ เพื่อปลดปล่อยเธอจากคำมั่นสัญญาที่ผูกพันวิญญาณของเธอไว้กับเรือนแห่งนี้ เธอรอคอยที่จะให้ใครสักคนรับรู้ถึงความเจ็บปวด และความซื่อสัตย์ในความรักที่เธอมีให้ชายผู้เป็นที่รัก และในวันนี้ธนินก็ได้ทำหน้าที่นั้นแล้ว แสงสว่างจางๆ สีทองผ่องอำไพแผ่ออกมาจากร่างของคุณหญิงมาลี ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศธาตุทิ้งไว้เพียงกลิ่นดอกมะลิที่หอมอบอวลและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงบ ธนินรู้สึกถึงความอุ่นใจอย่างประหลาด ความเย็นเยือกที่เคยปกคลุมเรือนนี้ได้จางหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความอบอุ่นที่ปลอบโยนหัวใจ ธนินก้าวออกจากเรือนพฤกษาในยามที่แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้า เขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป
แต่กลับรู้สึกถึงความเคารพและสงสารต่อความรักที่บริสุทธิ์ของหญิงสาวผู้เฝ้ารอ เขาปิดประตูเรือนลงอย่างแผ่วเบา และก้าวออกจากรั้วไม้ที่ผุพัง ไปสู่โลกภายนอกที่ยังคงหมุนไปอย่างต่อเนื่อง เรือนพฤกษายังคงตั้งตระหง่านอยู่ริมหมู่บ้าน แต่ความรู้สึกที่แผ่ออกว่าจากมันไม่ได้น่าหวาดหวั่นอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป มันได้กลายเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความรักที่ยาวนาน และความซื่อสัตย์ที่ข้ามผ่านกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง สิ่งที่มองไม่เห็นอาจเป็นความจริงที่งดงามและเจ็บปวดที่สุด